สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป Timeless ทั้งหมด 12 ราศีที่กิ่งฟ้าจะแยกคลิปให้ไว้อย่างเช่นเดิมนะคะภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยคือเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 24 วันนี้นะคะ ที่ทำไมต้องเป็นเลข 24 วัน เพราะว่าช่องของกิ่งฟ้าที่ทำมา 8-9 ปีเป็นเลขประจำตัวกิ่งฟ้าไปแล้วนะคะ 2465 นะคะ ก็เลยเอาเลข 24 ขึ้นมาละกันนะคะบางทีจะเป็นแบบ 15 วันบ้าง แต่อันนี้เป็น 24 วันนะคะ ก็ขอทุกท่านดูอย่างมีสตินะคะดูเป็นแนวทางพอ ดูเป็นแนวทางและ guideline ต่างๆนะคะ เพื่อรับกำลังใจเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นดูตรงนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ถ้ามีอะไรที่พี่ไพ่ต้องการจะเตือนกิ่งฟ้าก็จะเตือนตามพลังงานไพ่นั่นแหละ กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณอาจจะได้กำลังใจได้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆกลับไปนะคะ อาจจะสร้างแรงฮึดสู้ในการดำเนินชีวิตต่อไปให้กับทุกท่านนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ คือมันเป็นปัญหามากๆ เพราะว่าบางท่านก็ฟังเร็วแบบระดับของกิ่งฟ้าไม่ได้ก็คือมันสามารถปรับได้ค่ะ แต่บางคนหลายคนชอบฟังในระดับนี้กิ่งฟ้าเชื่อว่ากิ่งฟ้าแบบเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วก็มันปรับได้เท่านี้ ฉะนั้นใช้ YouTube ในการปรับละกันนะคะในตัว setting หรือฟันเฟืองนะคะ มันจะมีอยู่ปุ่มด้านบนใน YouTube นะคะ คุณไปกดได้เลย มันจะเรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ คุณสามารถที่จะปรับมันได้ ถ้าอยากให้เป็นเร็วขึ้นก็กดเร็วขึ้นได้เลย speed ให้มันเร็วขึ้นไปเลย ถ้าอยากช้าลงก็ปรับช้าลงได้ แต่ถ้าอยาก normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าแต่ละคนฟังแบบในเรื่องความ speed ไม่เหมือนกัน อันนี้กิ่งฟ้าเข้าใจนะ ถัดไปถ้าใครอยากดูเป็นดวงรายเดือน ดวงรายปี กิ่งฟ้าทำเอาไว้ทุกๆเดือนอยู่แล้ว แล้วก็ทำทุกปีเลยนะคะ สามารถไปดูใน playlist ด้านล่าง หรือว่าเข้าไปดูในช่องของกิ่งฟ้าได้เลย ส่วน Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ก็จะมีเป็นการเลือกพี่หินต่างๆนะคะ แล้วก็ Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์กิ่งฟ้าในการทำนายดวงเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปดู playlist ที่แปะใต้ description ได้เลย มีหลากหลายร่วมหลายร้อย EP ก็สามารถไปดูกันเพลินๆกันได้เลย ถ้าเกิดรู้สึกเบื่อรู้สึกเหงานะคะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะขออนุญาตแจ้งก่อนเลยว่าถ้าใครไม่อยากฟัง part นี้สามารถกด skip ข้าม หรือไปกด time stamp ด้านล่างได้เลยนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าจะขออนุญาตป้ายยาค่ะต้องขอแจ้งทุกท่านก่อนว่าตอนนี้ YouTube มีให้แปะ Product ด้านล่างนะคะ กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะคะในการต่อยอดในการพัฒนาช่องให้กับทุกท่านได้ดูต่อไป เนื่องจากกิ่งฟ้าทำคลิปตรงนี้คุณไม่ต้องเสียค่า member หรือไม่ต้องเสียใดๆทั้งสิ้นคือเข้ามาดูเป็นการกุศลได้เลยนะคะ กิ่งฟ้ายินดีที่จะทำคลิปตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเหตุผลที่กิ่งฟ้าไม่ได้เปิด membership เพราะว่าอยากให้ทุกท่านดูพร้อมกัน อันนี้ส่วนบุคคลนะคะแต่ละคนแต่ละช่องจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่กิ่งฟ้าอยากให้ทุกท่านดูพร้อมกัน แล้วก็ อยากให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นกำลังใจต่อไปนั่นเองนะคะ ส่วนคลิปต่างๆนะคะที่กิ่งฟ้าทำเนี่ยกิ่งฟ้าทำแบบไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ ก็เลยคิดว่าการแปะ product ที่กิ่งฟ้าป้ายยาเอง no spon นะคะ ที่กิ่งฟ้าใช้เองจริงๆ แล้วคิดว่าดี และหลายๆท่านก็ชอบถามกันเข้ามา กิ่งฟ้าก็เลยมาทำในคลิปนี้รวบรัดเอาไว้นะคะ สั้นๆคร่าวๆเฉยๆนะคะอ่ะคนจะต้องถามแน่ๆว่าลิปสติกวันนี้กิ่งฟ้าใช้อะไร สีโดดเด่นมากเลยนะคะ ใช้อย่างเดียวลิปสติกอันเก่ากิ่งฟ้าไม่ได้ใช้แล้ว เพราะกิ่งฟ้าชอบยี่ห้อนี้มากมากๆมากๆนะคะดินโตนะคะ คือเป็นยี่ห้อที่ ราคาย่อมเยาแล้วก็สีชัดมาก นี่คือใช้สีอันเดียวจบ ไม่มีอะไรเลย อาจจะมีแค่เพิ่มลิปกลอสที่ไม่ได้มีสีเพิ่มให้มันแวววาวเท่านั้นเองนะคะ อันนี้จะเป็น Dinto Blur Glowy Lip Tint นะคะ 218 ชื่อว่า Memento Mori นะคะ กิ่งฟ้าซื้อมาหลากหลายสีมาก แต่วันนี้เลือกใช้สีนี้นะคะ ก็สามารถไปตามกันได้ แพ็กเกจเขาดีมากๆนะคะแล้วก็ สำหรับที่ปัดขนตาวันนี้มีอันใหม่มาแนะนำนะคะของ Odbo ดีมากเวอร์นะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าเห็นแบบอินฟลูเอนเซอร์นะคะแบบพอสอจีนใช้กันเยอะมากอย่างเงี้ย นะคะ มันเป็นอย่างเงี้ยคุณมันดีมากค่ะ เพราะว่าอะไรมันทำให้แบบเส้นผมมันเรียงกัน แล้วราคาย่อมเยามากจริงๆนะคะ แล้วส่วนเสื้อวันนี้ที่กิ่งฟ้าใส่เพราะหลายคนก็ชอบถามว่าเสื้อผ้ากิ่งฟ้าใช้อะไรนะวันนี้นะคะที่กิ่งฟ้าชอบมากๆซื้อมา 3-4 ตัวจากเขานะคะ ก็คือตัว Maison นะคะ แปลว่าบ้านนั่นเอง Maison นะจ๊ะด้านหลังก็สวยมากๆ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะทุกคน <laughs> โอเค ให้ดูประมาณนี้นะคะ เป็น oversize ค่ะ คือกิ่งฟ้าชอบใส่อะไรที่แบบมันสบายๆ ผ้าเขานุ่มมากนะคะ แล้วก็ไม่บาดผิวอะไรเลยอ่ะ คือชอบมากๆ ก็เลยอุดหนุนเขามา 3 ตัวนะคะ ชอบมากนะคะ ก็ไปตามกันได้ กิ่งฟ้าปักตะกร้าเอาไว้ด้านล่างนะคะ ก็สามารถคลิกตามกันได้เลย ส่วนพี่ไดซันเจ้าเดิมเจ้าเก่าดีมากๆ ตอนนี้ฝุ่น PM คือเยอะสุด ไม่รู้จะเยอะยังไง กิ่งฟ้าเตือนในคลิปก่อนที่เป็น Timeless อะไรเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณ 15 วัน อันก่อนเวอร์ชันอันก่อนนะคะ อันนั้นว่าแบบฝุ่นหรือว่าพวกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจอย่าปีนี้มันอาจจะมาต้องระวังนิดนึงก็สามารถใช้พี่ไดซันถ้าคุณอยู่ที่บ้านที่พักอาศัยต่างๆนะคะ ในการที่จะกรองอากาศมันอาจจะมีลมเล็กๆเหมือนพัดลมเล็กๆแต่มันไม่ใช่พัดลมนะคะมันคือที่กรองอากาศนะคะ ก็สามารถไปตามพี่ไดซันกันได้กิ่งฟ้าใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าจากไดซันคือเยอะมากทั้งเครื่องเป่าผมนะคะ ทั้งแบบที่หนีบต่างๆ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะเครื่องกรองคือสุดแล้วของเขากิ่งฟ้าชอบมากนะคะ ก็สามารถไปกดตะกร้าตามกิ่งฟ้ากันได้เลยนะคะ ถ้าใครกดกิ่งฟ้าขอขอบคุณมากๆล่วงหน้านะคะ ที่ทำให้กิ่งฟ้าได้นำส่วนเงินเล็กๆน้อยๆนะคะนำมาพัฒนาช่องต่อไปให้กับทุกท่านได้ดูนั่นเองนะคะ หรือท่านใดจะแบบอยากกด Super Thanks ก็ขอบคุณมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเรื่องใหญ่สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 10 24 วันนี้คืออะไรนะคะ คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
Steadfastness, delight,
Insight โอ้ไพ่ขึ้นแบบหนักแน่นมาตั้งแต่ต้นเลยนะเนี่ยตั้งแต่เริ่มไพ่พิฆเนศเลยนะเนี่ย <laughs> ดีค่ะดีมากๆ พระอาทิตย์หนักแน่นจริงด้วย <laughs> ดีค่ะ อู้พระสังกัจจายะ แล้วก็เป็นท้าววิรุฬหกค่ะ The Empress, The Tower, The Magician, Seven of Pentacles, Ten of Cups, The Lovers, Ten of Wands, The Wheel of Fortune
พลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลงเป็นการเหมือนจบลงจากบางอย่างและเริ่มต้นสิ่งใหม่เป็นดวงพลิกฟื้นนะคะที่แบบบางคนอาจจะเจออุปสรรคเจอปัญหามันอาจจะต้องเจอบ้างค่ะคนเราเป็นมนุษย์เราอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่เจอเลยนะคะมันเป็นบททดสอบบทเรียนให้กับเราไม่ต้องกลัวทุกคนเจอได้แต่ทุกอย่างที่เราเจอหรือเราเผชิญนะคะมันคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากมันกิ่งฟ้าเชื่อนะไม่ว่าสิ่งดีหรือไม่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวคุณทุกๆคนนะคะมันคือสิ่งที่หาที่ไหนไม่ได้มันคือบททดสอบให้เราแข็งแกร่งไปขั้นหนึ่งนะคะแล้วมันมีอะไรที่มันแอบแฝงซ่อนอยู่ในประสบการณ์ที่ผ่านมาแน่นอนทั้งดีและไม่ดีไม่ต้องกลัวและเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณแน่นอนกิ่งฟ้าล้วนและเป็นสิ่งดีหมดเลยนะคะแล้วมันก็เลยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันอาจจะนำไปสู่ทางที่ดีมากขึ้นในชีวิตของคุณนั่นเองพลังงานเลยขึ้นขอความหนักแน่นก็คือแบบสภาวะความเป็นผู้นำหรือบางคนอาจจะแปลว่ามีโอกาสได้ตำแหน่งหรือบางคนอาจจะแปลว่ามีการมีความมั่นคงมากขึ้นหรือว่ามีการขยับขยายกิจการหรือมีไอเดียที่จะทำอะไรเพิ่มเติมและเรื่องเงินนะเอาจริงๆนะเรื่องเงินขึ้นโอเคมากๆแต่มันมาจากความเพียรพยายามมาจากการที่เราบุกลุยมาจากการที่เราแบบตั้งใจทำงานปาดเหงื่อและแรงกายเงินตรงนั้นแหละมันมาจากความพยายามของเราล้วนๆเลยแล้วก็ช่วงนี้กิ่งฟ้ากลับมองว่าเงินของคุณจะโฟลว์และดีขึ้นแล้วจับจ่ายใช้สอยตังจะคล่องขึ้นหรือบางคนอาจจะแปลว่าปลดหนี้บางอย่างได้นะคะถ้าเรามีหนี้สินอะไรต่างๆเนาะหรืออาจจะแบบว่าอาจจะผ่อนได้ไวก่อนกำหนดก็ได้นะคะถือว่าดีทั้งหมดค่ะแต่ถึงอย่างไรบางคนอาจจะแปลว่าลืมตาอ้าปากได้จากที่ผ่านมาไม่ค่อยโอเคเลยเรื่องการเงินก็กลับมามีขึ้นมากขึ้นก็ได้หรือว่ามันอาจจะแปลว่า ไปเรื่อยๆได้มากขึ้นกว่าเดิมละกันนะคะไม่ได้แบบเหนื่อยอะไรมากในการหาตังค์แต่กิ่งฟ้าก็มองว่าทุกคนมันต้องปาดเหงื่อก่อนที่จะได้เงินแต่กิ่งฟ้ามองว่าการเงินของคุณน่ะจะมีการปรับเปลี่ยนพัฒนาไปในทางที่ดีแต่หนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าอยากจะบอกคือมันอยู่ที่การใช้จ่ายตังค์ของคุณด้วยคือคุณจะบอกว่ารวยไม่รวยหรือดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยว่าเราทำมากน้อยแค่ไหนเราพยายามมากน้อยแค่ไหน
เรามีสติในการใช้ตังค์มากน้อยแค่ไหนด้วยเช่นเดียวกันต้องหันกลับมามองตัวเองด้วยนะคะแต่จะบอกว่าช่วงนี้คุณจะเหมือนแบบด้วยความที่คุณอาจจะมีประสบการณ์ในด้านต่างๆอาวุธของคุณเหมือนครบมือเลยคุณเก่งหลากหลายด้านมากๆคุณเลยบอกบุกลุยได้รับชัยชนะหลากหลายด้านมากๆแล้วคุณเองกิ่งฟ้ากลับมองว่าคุณจะมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมพระพิฆเนศยิ้มแป้นเลยอ่ะจะมีความสุข delight คือความสุขความสดใสแต่มันก็จะมีคำเตือนนิดนึงว่า อย่าใจดีมากจนใจหายอย่าใจดีมากจนกระทั่งเขามาเอาเปรียบเราคือเราเป็นคนดีอ่ะเป็นได้แต่ต้องเป็นโดยที่ไม่เดือดร้อนตัวเองหรือใครมาเอาเปรียบเราก็ไม่ควรนะคะมันต้องอยู่เดินทางสายกลางไม่มากไม่น้อยเกินไปถ้ามันแบบดีมากเกินไปในบางครั้งมันคนก็เอาเปรียบเราได้ง่ายฉะนั้นเลยบอกว่ามันต้องปกป้องตัวเราเองด้วยนะคะอย่าทุกข์ใจไปด้วยกับบางสิ่งบางอย่างที่บางทีอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะแต่ไพ่ขึ้นเลยบอกว่าต้องระมัดระวังว่าบางทีเราเป็นคนที่ใจดีมากๆหรือว่าเต็มที่กับเพื่อนฝูงมันดีนะแต่บางทีอ่ะ เราเองก็ต้องดูด้วยว่าเราเดือดร้อนไหมถ้าเราช่วยเหลือเขาไปนะคะถ้าไม่เดือดร้อนก็ช่วยเหลือกันไปไม่ว่ากันแต่ถ้ารู้สึกมันต้องเดือดร้อนแน่ๆต้องระวังนะคะในเรื่องสติปัญญาความคิดของคุณดีมากๆบางคนอาจจะแบบรักในเรื่องทัศนคติรักในความคิดของคุณเพราะไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆแล้วคุณเองแบบมีความคิดความอ่านที่ดีมากกว่าปกติหรือว่าในเรื่องการเรียนการสอบของคุณโฟลว์ขึ้นนะคะหรืออาจจะแปลว่าสอบผ่านสอบได้ได้คะแนนที่ดีและอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นดีมากๆอาชีพที่ต้องบุกต้องลุยอาชีพที่ต้องเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมหรือต้องใช้ของมีคมอย่างเช่นพยาบาลแพทย์โรงพยาบาลอะไรเงี้ยหรือว่า เป็นพวกเชฟต่างๆก็ดีเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ก็ดีมากเช่นเดียวกันหรืออสังหาริมทรัพย์ก็ดีนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะทำมากกว่า1อาชีพเป็น multitasking ก็ได้อะไรเงี้ยก็ดีด้วยเช่นเดียวกันหรือพวกเกษตรกรรมพืชสวนไร่นาหรือขายของพวกแนวออร์แกนิกต่างๆหรือธรรมชาติต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างดีหรือว่าเปิดคลินิกศัลยกรรมหรือความสวยความงามช่วงนี้จะค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่จะบอกเลยว่ากิ่งฟ้ากับมองว่ากองนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการลงทุนทำอะไรบางอย่างในการต่อยอดลงทุนในเรื่องแบบบางสิ่งบางอย่างที่มันดีต่ออนาคตของคุณแล้ววาจาของคุณจะดีมากๆเสน่ห์ทางวาจาของคุณเด่นมากๆถ้าใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำเจรจาคือดีมากช่วงนี้วาจาเป็นเอกเงินจะเข้ามาจากคำพูดของคุณนั่นแหละนะคะแล้วช่วงนี้ในเรื่องความคิดความอ่านของคุณนะคุณเหมือนอาจจะแบบว่าถ้าคุณยิ่งนั่งสมาธิยิ่งทำสมาธิยิ่งสวดมนต์จิตของคุณจะยิ่งนิ่งและจะทำให้คุณมองเหตุการณ์ต่างๆได้ออกมายิ่งขึ้นเขาเรียกว่าเซนส์แรงหรือว่าเซนส์ในการมองสิ่งต่างๆออกมายิ่งขึ้นแต่อย่าใช้เซนส์ประกอบกับต้องใช้เซนส์ประกอบกับหลักเหตุผลและหลักความเป็นจริงด้วยไม่ใช่เซนส์อย่างเดียวเดี๋ยวมันหลุดไปนะจ๊ะเดี๋ยวจิตหลุดไปไม่ได้นะเซนส์ของคุณแล้วก็ความเป็นจริงและสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าด้วยละกันนะคะเพราะช่วงนี้เซนส์ของคุณแรงต้องพูดเลยนะเซนส์แรงแล้วก็ถ้าจะทำบุญอะไรถ้ามีการบวชพระหรือสามเณรเราเป็นเจ้าภาพก็ได้หรือร่วมบุญก็ดีนะคะแต่อย่างกิ่งฟ้ามาสายของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงหรือพระคาถาเงินล้านที่กิ่งฟ้าสวดประจำอย่างเงี้ย ที่วัดท่าซุงจะมีเกี่ยวกับเรื่องแบบ ให้ใส่ตู้ท่านไปทำจริงๆ 1,000,000%แน่นอนนะคะกิ่งฟ้าทำประจำเลยก็จะมีแบบบวชพระสามเณรหรือว่าเป็นพระสงฆ์เลยอย่างเงี้ยค่ะได้เลยนะคะก็คือจะทำทั้งสองอย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือว่าไปร่วมบุญก็พอ เราไม่ได้มีมากก็ไม่ต้องทำมากไม่ต้องนะคะแต่ถ้าเราแบบเรามีกำลังมากพอแล้วอยากทำบุญในช่วงนี้ทำแล้วดีทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำด้วยนะคะจะยิ่งดีต่อตัวคุณแล้วก็แผ่เมตตาด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกแบบงานบุญต่างๆทำได้หมดเลยนะคะแล้วก็เนี่ยกลับมาคำเดิมปลุกเสกหมายถึงว่าอะไรวาจาของเราเนี่ยมันมีอำนาจมากๆมันมีพลังมากๆมันหนึ่งว่าฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์ช่วงนี้นะคะถ้าพูดดีๆนะโหเงินเข้าเป็นกอบเป็นกำเลยแล้วก็สามารถที่จะแบบเป็น influ ให้กับผู้อื่นได้แบบทำให้คนอื่นซื้อตามอะไรเงี้ยประมาณนั้นน่ะแล้วก็ดวงอาทิตย์ก็เหมือนไพ่ The Sun ความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์อู้ไพ่ขึ้นดีมาก กองนี้ดีมากๆแต่มันอาจจะมีเรื่องบททดสอบเท่านั้นเองที่เราเองต้องแบบต้องทำใจว่ามันต้องเจออยู่แล้วทุกคนนะคะแล้วก็ฟื้นฟูเห็นไหมชีวิตของคุณกำลังจะเจอทางที่ดีมากยิ่งขึ้นโอ้ทั้งดวงอาทิตย์ฟื้นฟูมีอำนาจมีบารมีไม่พอนะคะมีความแบบน่าเชื่อถือมากๆแล้วคุณเองจะมีการหลุดพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายหรือสิ่งที่มันไม่ดีเหมือนเป็นอิสระจากบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราแล้วนะคะจงลองทำอย่าเพิ่งละทิ้งโอกาสตรงนั้นไม่ว่าโอกาสอะไรเข้ามาช่วงนี้ขอให้คุณได้ลองทำคุณจะไม่เสียใจทีหลังและบางทีอาจจะดีสำหรับตัวคุณด้วยในเรื่องสุขภาพเรามาระวังเรื่องอาการป่วยร้อนๆหนาวๆหรือพวกไข้หวัดคัดจมูกนะคะหรือสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงหรือภูมิแพ้ต่างๆหรือฝุ่นตอนนี้มันเยอะต้องระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจด้วยนะคะใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้ไพ่ขึ้นคำว่าสวรรค์สรรสร้างนะคะหรือว่าแปลว่ามีสิ่งดีๆคอยปกปักรักษาคุ้มครองโอ้แล้วก็ตัวคุณเองอะค่ะเหมือนกับว่าอันนี้คือไพ่คำว่าชื่อเสียงโด่งดังได้ด้วยหรืออาจจะมีงานมงคลหรือเราไปร่วมงานมงคลหรือร่วมงานบุญหรือเรามีงานบุญเองก็เป็นได้ดีทั้งหมดค่ะเป็นใบโพทองแล้วขึ้นเป็นหอยสังที่เป็นหอยสังมงคลมากๆที่คุณอาจจะเห็นพวกงานบุญงานแต่งอาจจะเห็นหอยสังคือความมงคลกำลังจะเกิดชีวิตของคุณกำลังจะเจอในชีวิตของคุณภายใน24วันนี้ฉะนั้น24วันนี้ราบรื่นราบเรียบปล่อยจอยได้เลยแต่มันอาจจะมีเรื่องที่เราเองอาจจะต้องแบบตั้งใจเพียรพยายามนะคะอาจจะเจออุปสรรคเล็กน้อยบ้างแต่เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะขอทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันนะคะและตอนนี้มีการแปะ Product เอาไว้ด้านล่างนะคะถ้าท่านใดกดตะกร้าหรือ Product ด้านล่างที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าขนมหรือค่าคอมมิชชั่นเล็กๆในการต่อยอดในการพัฒนาช่องต่อไปนั่นเองนะคะก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนมากอยากจากใจจริงเลยนะคะหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ